ช่วงนี้กลับมารับชมไทยบันเทิงครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวปริศนาถ้ำเพนเทลลี่ปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ครับ เมาท์เพนเทลีคัสเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ใกล้กรุงเอเธนเป็นที่ตั้งของเมืองหินโบราณที่ตัดหินอ่อนเพื่อสร้างวิหารพาเทนอนและโครงสร้างอันยิ่งใหญ่อื่นๆในเมืองเอเธนในยุครุ่งเรืองอย่างไรก็ตามหินอ่อนยังไม่ใช่ทั้งหมดที่มีบนภูเขา ภูเขาแห่งนี้ยังมีความลึกลับมากมายซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับถ้ำที่ชื่อเพนเทลลี่และนี่คือเรื่องราวที่ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ครับ ถ้ำเพนเทลลี่หรืออีกชื่อคือเดวิลิสเคฟตามที่เรียกกันทั่วไปเป็นถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าสนโบราณบนเขาเมาท์เพนเทลีคัสที่ด้านหลังของถ้ำยาว 60 เมตรและสูง 20 เมตรมีอุโมงค์เครือข่ายซึ่งหนึ่งในนั้นนำไปสู่บ่อน้ำใต้ดินอุโมงค์อื่นตามประเพณีเล่าว่าจะนำไปสู่นรกแม้ว่าถ้ำจะดูไม่ลึกลับนักจากภายนอกแต่ถ้ำแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายเช่นการพบเห็นเงาคล้ายผี UFO และสิ่งเหนือธรรมชาติอื่นๆตั้งแต่สมัยโบราณถ้ำแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ไม่น่าจะมีอยู่บนโลกมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพแพนหรือเทพกรนำและนิมเป็นที่รู้จักกันในชื่อพาไนโพลีออนมีการพบสิ่งประดิษฐ์ในถ้ำมีภาพวาดเทพเจ้าพบช่องต่างๆถูกตัดเข้าไปในกำแพงและมีซุ้มประตูที่มีแอ่งน้ำที่ไม่ทราบจุดประสงค์หลังจากการมาถึงของศาสนาคริสต์ถ้ำแห่งนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ความสำคัญทางจิตวิญญาณและถูกใช้เป็นที่หลบภัยของคริสเตียนหรือนักบวชที่โดดเดี่ยวหรือต้องการอยู่ตามลำพังตามรายงานบางฉบับโบสถ์ตรงทางเข้าถ้ำสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 11 มันเป็นสองโบสถ์ที่เชื่อมต่อกันภายในโบสถ์หลังหนึ่งมีข้อความที่แปลกตาบางอย่างซึ่งคาดว่าถูกสลักเอาไว้โดยนักบวชที่เข้ามาอาศัยการออกแบบที่ไม่ธรรมดาของโบสถ์ทำให้เกิดการคาดเดาว่าจริงๆแล้วโบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นในยุคแรกในประวัติศาสตร์คริสเตียนโดยพวกนอกรีตหรือกลุ่มอื่นของศาสนาคริสต์จนในช่วงศตวรรษที่ 19 ถ้ำแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงโด่งดังเนื่องจากลือกันว่าถูกใช้เป็นรังของเดวิลิสซึ่งเป็นโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการขโมยของคนรวยและชื่อของเดวิลิสเคฟอาจถูกตั้งมาจากคนคนนี้ ด้านของเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์ถ้ำแห่งนี้เคยเป็นแหล่งรวมของปรากฏการณ์ประหลาดโดยในศตวรรษที่ 19 ผู้คนอ้างว่าได้ยินเสียงลึกลับมาจากทางเดินของถ้ำบางคนก็จะได้ยินเพลงที่ไม่มีที่มาความแปลกประหลาดของถ้ำยังถูกเสริมด้วยสภาพแวดล้อมที่น่ากลัวโดยถ้ำนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาที่โดดเดี่ยวและรายล้อมไปด้วยป่าสนที่ดูน่ากลัวในช่วง 1960 ถึง 1970 ผู้สืบสวนเรื่องราวอาถรรพ์ได้เกิดความสนใจเกี่ยวกับถ้ำนี้และเริ่มสำรวจถ้ำโดยหนึ่งในผู้ตรวจสอบหลักคือชายชื่อจอร์จบาลานอสพวกเขาได้เริ่มสอบสวนและดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายปีโดยที่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยพวกเขารายงานว่าการสืบสวนทั้งหมดถูกขัดขวางโดยการทำงานผิดปกติของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่พวกเขาใช้เช่นกล้องและไฟฉายตลอดจนพฤติกรรมแปลกประหลาดของผู้ตรวจสอบเหมือนผีสิงเรื่องราวของถ้ำเพนเทลลี่กลายเป็นเรื่องแปลกมากขึ้นไปอีกเมื่อปี 1977 กลุ่มคนงานและช่างเทคนิคที่อ้างว่ามาจากองค์กรที่ไม่รู้จักวางลวดหนามไว้รอบๆถ้ำและเริ่มทำงานในถ้ำด้วยระเบิดและรถตักหินเมื่อมีคนท้องถิ่นพยายามเข้าไปในถ้ำพวกเขาก็ถูกทหารยามที่กลุ่มองค์กรที่ไม่รู้จักขัดขวางทฤษฎียอดนิยมเกี่ยวกับตัวตนขององค์กรนี้อาจเป็นนาโต้รัฐบาลสหรัฐหรือกองทัพกรีกหลายคนคาดเดาว่าพวกเขากำลังสร้างบังเกอร์นิวเคลียร์หรือสถานที่จัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์หรือแม้แต่ทฤษฎีเปิดพอร์ทัลเพื่อเดินทางข้ามมิติก็ยังมีในปี 1983 องค์กรที่ไม่รู้จักหายตัวไปอย่างลึกลับอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้จากไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะทิ้งอุปกรณ์บางส่วนเอาไว้เบื้องหลังโบสถ์และเครือข่ายถ้ำธรรมชาติก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนอกจากนี้มีการสร้างทางเดินคอนกรีตขึ้นมาหลายแห่งแม้ว่าบางส่วนดูเหมือนจะสร้างเสร็จเพียงครึ่งเดียวไม่ว่าวัตถุประสงค์ขององค์กรนี้จะเป็นอย่างไรจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชัดว่าพวกเขาบรรลุเป้าหมายแล้วหรือยังเคยมีรายงานคู่สามีภรรยาเดินทางผ่านถ้ำแห่งนี้และมองจากไกลๆพวกเขาพบรถจอดอยู่ปากถ้ำซึ่งบริเวณนั้นไม่มีทางที่นำรถไปจอดได้คู่สามีภรรยาผ่านถ้ำอีกหลายวันก็ยังเห็นรถจอดอยู่ที่เดิมจนพวกเขาตัดสินใจเข้าไปดูใกล้ๆพวกเขาพบว่ารถที่จอดอยู่ค่อนข้างแปลกมันไม่มีร่องรอยความเสียหายใดๆรวมถึงร่องรอยล้อรถหลังจากที่ภรรยามองเข้าไปสำรวจในพุ่มไม้รอบๆรถเธอก็เริ่มกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเธอเล่าว่าเธอเห็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างวงรีสีขาวมีความยาวประมาณ60เซนติเมตรมีดวงตาเรืองแสงขนาดใหญ่2ดวงแต่สามีไม่เห็นสิ่งมีชีวิตนั้นแต่เขาก็เห็นพุ่มไม้ขยับและเกิดเสียงกรอบแกรบราวกับว่าสัตว์เพิ่งคลานผ่านไป นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำเพนเทลลี่หรืออีกชื่อคือ Devil's Cave ความจริงปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างผีหรือ UFO อะไรพวกนี้แทบจะไม่มีหลักฐานแต่สิ่งที่หลงเหลือทางกายภาพของถ้ำก็ยังคงมาให้เห็นจนทุกวันนี้อีกหนึ่งถ้ำที่น่าสนใจมากๆครับนักโบราณคดีเชื่อว่าลายมือบนกำแพงถ้ำโบราณนี้ไม่ใช่ลายมือมนุษย์ถ้ำวาดีสุรทูหรือเป็นที่รู้จักกันดีว่าถ้ำแห่งสัตว์ถูกค้นพบในปี 2002 และถือว่าเป็นการค้นพบอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับด้านมนุษยวิทยาของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในอียิปต์เมื่อ 8,000 ปีที่แล้วถ้ำเหล่านี้เต็มไปด้วยภาพวาดของบรรพบุรุษของพวกเราที่นำเสนอเรื่องราวการใช้ชีวิตของพวกเขาแต่จากการค้นพบเมื่อเร็วๆนี้ทำให้ถ้ำแห่งนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะลายมือบนถ้ำที่ถูกคิดว่าเป็นลายมือของมนุษย์เด็กจริงๆแล้วมีลายมือบางส่วนที่ไม่ใช่ลายมือของมนุษย์เอ็มมานูเอล ฮอนอร์นักโบราณคดีเป็นผู้ที่ตรวจสอบร่องรอยบนถ้ำแห่งนี้กล่าวว่าลายมือเหล่านี้เล็กเกินไปที่จะเป็นมือของเด็กและนิ้วมายาวเรียวเกินไปอีกด้วยส่วนถ้ำจะเป็นลายมือของลิงก็ไม่น่าจะใช่เช่นกันสิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับลายมือเหล่านี้มากที่สุดก็คือสัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอย่างเช่นตะกวดหรือจระเข้ แล้วทำไมมือของสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ถึงมาอยู่บนกำแพงได้ล่ะฮอนอกล่าวว่าผู้คนในยุคหินนี้อาจกำลังพยายามทำนิทรรศการบางอย่างของพวกเขาที่เชื่อมต่อกับโลกแห่งธรรมชาติซึ่งมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากในการตีความภาพเหล่านี้เนื่องจากเรามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ในขณะคนบางกลุ่มเองยังคงเชื่อว่าลายมือเหล่านี้อาจไม่ใช่ทั้งมนุษย์และสัตว์แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จักที่อยู่บนโลกนี้ซึ่งอาจจะมาจากดาวดวงอื่นก็เป็นได้ทั้งหมดคือเรื่องราวของถ้ำลึกลับที่น่าสนใจขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ